สวัสดีค่ะ PIMMA PiXXiE นะคะสำหรับวันนี้ก็ PIMMA จะมาสอนเต้นเพลงมูเตลูซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานั่นเองยังไงก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะเราจะเริ่มสอนจากคำว่าจากท่อนที่ร้องว่า now นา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  now แล้วก็มูเตลูเข้าท่อนฮุกนะคะโอเคจะเป็นมือขวาเริ่มก่อนตามด้วยมือซ้ายแบบนี้ค่ะ now นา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  now เป็นย่ำซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายไปเรื่อยๆเลยค่ะส่วนมือก็จะเป็นมูเต แล้วก็เอามือขวาขึ้นมือซ้ายลงค่ะลูอูวา อะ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  อ้าวอ้าวอ้าวอีกรอบนะคะเป็นมูเต ลูอูวาอะอะอะอ้าวอ้าวอ้าวมูที่สองนะคะก็จะเป็น มูแล้วก็เตะข้างหน้าเต ลูแล้วก็เปิดหน้าค่ะอูวาอะอะชิอ้าวอ้าวสไลด์อ้าวแล้วก็ตาดาดะเป็นหัวใจคว่ำแบบนี้นะคะ เต ลู อูวา อะอะเป็นสองครั้งและสองครั้งค่ะเป็นขวาซ้ายอ้าวแล้วก็เป็นมูเต ออกคำว่าลูอูวา อะอะอะอ้าวอ้าวตรงกลางอ้าวแล้วก็ ออกข้างตรงกลางแล้วก็จบแบบนี้ค่ะจะเป็นมูเตลูอูวาอะอะอะอ้าวอ้าวอ้าวมูเตลูอูวาอะอะอะอ้าวอ้าวตรงกลางอ้าวมูเตลู ค่ะเดี๋ยวเราก็จะลองไปเต้นพร้อมๆกับเพลงพร้อมๆกันเลยนะคะ ไป
มูเต ลู
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ tutorial เพลงมูเตลูนะคะยังไงใครชื่นชอบท่าเต้นก็สามารถไปเต้นตามกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมติด แฮชแท็ก มูเตลู challenge มาให้พวกเราได้ดูกันด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบาย